Plaza ขอนแก่นนี่มีอยู่ประมาณห้าชั้นเด้อทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งความยิ่งใหญ่ความหรูหราเนาะของห้าง คักเนาะ ถือว่าเป็นห้างที่ว่าคนมาเลาะหลิ้น เลาะเที่ยวหลายแรง มันจะมีโซนของเล่น โซนของกิน แล้วก็จะเป็นร้านอาหาร
และนี่แม่นโรงเรียนสอนเทควันโด
จะมีผู้ปกครองมาท่าน้องๆเพิ่นเนาะ กำลังซ้อมเทควันโด ตามที่เห็นจะมีเด็กน้อยตั้งแต่สองปี สามปี จนฮอดสิบสี่สิบห้าปี มาเรียนอยู่นี่ อั่งเปาก็อยากเข้าไปเล่น อั่งเปาก็ได้แต่จอบเบิ่งเนาะ คืออยู่ประเทศเพิ่นนี่ ประเทศที่ว่าเจริญ เขาก็คักเนาะทุกคน บ้านเรายังบ่มีเด้อแบบนี้ อยู่ลาวยังบ่มีเทื่อ